อ่ะนะครับผมวันนี้ก็ โอ้มาติดโดนแล้วผมกำลังเพิ่งกำลังเฮ็ดบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง อ่าการเชื่อมเหล็กเบิดบ้านนี่ใส่จาก โซลาร์เซลล์บ่เนาะพี่ว่า
แม่นครับ
ทุกอย่างเลยเพิ่นเนี่ยเชื่อมลงเชื่อมเหล็กแม่นเบิดเลยครับนี่ เอาบ้านหลังนี้แหละที่ผมมาส่งเพิ่นที่ว่าโปรแสนนะแต่ตอนนี้ก็คือปิดหมดเขตแล้วโปรแสนนะครับ อ่าได้ลิเธียมสองร้อยแอมป์ นะครับจะเพิ่มเพิ่มไปอีกลังหนึ่ง อ่าหม้อแปลงสิบกิโลวัตต์ สิบ เค แล้วก็ระบบชาร์จจง charger นะครับตัวนี้ชาร์จอยู่ ตัวนี้เก้าแอมป์นะครับอ่าตัวใหญ่นี่เลยตัวบอกหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์เลยนะครับตัวนี้ เก้าแอมป์นะครับไฟมันสิเต็มแล้วตัวนี้แปดแอมป์นะครับ อ่ะก็คือให้เบิ่งการชาร์จ มาสอง string แต่ว่าผมใช้สายลบแค่เส้นเดียวเนี่ยนะครับ สร้างได้ก็งงเลยพี่น้องเลย <laughs> นะครับสายลบเส้นเดียวนะครับแต่ว่าชุดชาร์จสองชุดนี่เห็นไหม อ่านะครับนี่ เสิร์ชคอนชั่วโมงชั่วโมงกันช็อตกันดูดนะครับหม้อแปลงสิบกิโลวัตต์ เพิ่นติดแอร์ไปแล้วนะนี่ครับ อืม อ่าใส่ต่ำตัดให้พร้อมสูงตัดให้พร้อมสูงเปิดนี่ สิบ เค นะครับผม อ่ะพัดลมทำงานแล้ว บูท ตัวนี้ได้สิบเอ็ดแอมป์แล้วตัวนี้ต้องประมาณยี่สิบแอมป์สามสิบแอมป์ขึ้นไปพัดลมทำงานนะแต่ตัวนี้ก็ประมาณสิบแอมป์ตัวนี้มันแอมป์ต่ำตัวนี้หกสิบ ตัวนี้ร้อยยี่นะครับก็ทำงาน อ่าทีนี้เพิ่นเปิดปั๊มลมมาเสียบปั๊มลมครับ ตู้เย็นตอนนี้เสียบอยู่มั้ย
เสียบอยู่
เออตู้เย็นก็เสียบพร้อม ปั๊มลมพร้อมแล้วก็ ไอตัววงเดือนพร้อมนะครับวงเดือนพร้อมเสียบปั๊มลมพร้อมอ่ะ นี่ อ่าเอาพอ สองร้อยสามสิบนะครับถ้ามีโหลดปุ๊บมันจะขึ้นอัตโนมัติเลย ถ้ามีโหลดปุ๊บมันจะมันจะมีตัวเขาเรียกว่า ไฟเลี่ยงนะจะเรียกว่าเช็คไฟสองร้อยยี่ถ้ามีการ กระชากโหลดสูงๆปุ๊บโวลต์จะเพิ่มเลยอันนี้ผมตั้งไว้อยู่ สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบแต่ว่าถ้ามีโหลดยังเพิ่มก็ขึ้นสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบห้านะครับ
อ่า
อ่า
แอร์
เปิดแอร์โชว์ นี่เพิ่นเปิดติดแอร์สองตัวเลยพี่น้อง
หมื่นสอง
หมื่นสองเนาะอ้าวเปิด <laughs> นะครับตู้เย็นพร้อมปะ
แมน
เออ นี่ก็แอร์ ตู้เย็นพร้อมนะครับแล้วก็ใส่ อ่าก็คือสิบกิโลวัตต์นะครับสิบกิโลวัตต์พีคได้สองหมื่น สิบกิโลวัตต์คือหนึ่งหมื่นนี่แมนเบิดเลยครับวู้บ้านบางงาม ผู้ใดสนใจนะครับอยากสร้างบ้าน เดี๋ยวจะให้เบอร์เพิ่น อ่าปั๊มน้ำเพิ่นก็สูบไป ปั๊มน้ำแต่ว่าบ่แม่นของเพิ่นดอกอันนี้เพิ่นที่แรกเพิ่นบ่ทันฮู้เนาะเพิ่นไปเอาที่ในเมืองมา <laughs> แล่นไปแต่ไกลเสียทีนึงแล้วว่าปั๊มน้ำ
เสียแล้ว
<laughs> เสียแล้ว อ่าเดี๋ยวเพิ่นแล่นไปเอาอ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ให้เบิ่ง โอ้งามนี่ผู้ใดสนใจได้ผมให้เบอร์ท้ายคลิปนะ อ่าเบิ่งทางหน้าแล้วก็แผงอยู่ข้างเทิงนะครับสอง สองแถวเลยนะแล้วก็บนบ้านอีกโอ้แดดแจ้งเห็นกันบ่เนาะครับนี่ นี่นะครับ อืมนะครับผู้ใดสนใจก็คือติดต่อเพิ่นได้ ก็คืองบประมาณน้อยแต่ว่าได้ประมาณนี้ประมาณสองล้านเลยแหละ อ่าคุยกับเพิ่นเอานะครับ นี่เปิดแอร์นะครับสองตัวคอมทำงานแล้ว ครับ นี่ครับ เงียบกริบนี่ นี่ครับ คอมพิวเตอร์ทำงานเรียบร้อยนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับผม อ่า ถามว่าความ ถ้า ไฟฟ้านะครับค่าไฟเดือนละสามสี่พันแน่นอน สูงกว่านั้นอีกพี่น้องนะครับ นี่ เชื่อมเหล็กนี่โอ้มันเฮ็ดไว้นะครับนี่เฮ็ดบ้านไว้นะ ครับงามเลย สองตัวเลยครับเย็นฉ่ำนอนสบายแต่กับปั๊มน้ำออโต้อีกนะตัวหนึ่งคน อันนั้นโปรโมชั่นแถมให้เพื่อน นะครับของญี่ปุ่นเลยตัวนั้น นะครับ โอ้ได้ชาร์จเจอร์บอกไงเลยใส่ คุณนะครับบ้านอย่างงามให้เบิ้ง บ้านภายในนะ นะครับ อ่าวัดพวกวัดพวกอย่างนี้มันบ่ขึ้นเห็นบ่ครับนี่ อ่าเนื่องจากตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมใส่อยู่ร้านเนาะพี่พาเนาะ อ่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้เพิ่นไหมเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่น้อง นี่ตัวนี้อันนี้เป็นรุ่นใหม่ อันนี้จะเป็นโมที่ผมใส่ตั้งแต่เก่า นะครับสองร้อยแอมป์ นะครับนี่ สองลังมาใส่สองลังมันเพิ่มอีกลังหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ฟอสเฟตนะครับก็ผมง่ายเลย งานมาตรฐานปลอดภัยเดี๋ยวผมจะ เผาขยะในรังให้เบิ่งแบบเอาไฟแห้งๆว่ามันสิเป็นไดนะครับอันนี้คือเพื่อเหตุสุดวิสัยนะครับผมสิเผาให้เบิ่ง อ่ารังที่ผมเฮ็ดสีซื้อนี่ ว่าสิทนความร้อนได้เท่าใดนะอันนี้เหล็กหนาสองมิลนะครับ สายก็บอกง่ายเลยพี่นะครับนะ อ่าเดี๋ยวเอาเอามิเตอร์มาใส่ให้พร้อมนะครับนี่ แอร์ โอ้เย็น เย็นไอออกข้างนอกเลยประตูบ่ได้ล็อกเลย นี่พี่น้อง เย็นฉ่ำเลยนะ ปรับไปที่ยี่สิบห้าแล้วเขามาเย็นฉ่ำเลยพี่น้องเลย อย่ากดแบบสวิง สวิง ออโต้ นี่ครับ ใส่แล้วมีหลายรูปแบบแล้ว โอ้ สบายอยู่สบายเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ บ่ได้เอาบันไดตั้งเพราะว่าราคาสูงผมให้เบิ่งก็คือ อ่านี่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดมาหลายคลิปแล้วนะเฮ็ดมาหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ไฟนิ่งดีบ่มีการกระเพื่อมบ่มีขึ้นมีลงบ่มีวูบมีวาบนะครับคือใช้ใช้สายลบเส้นเดียวพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้ charger เขาคงทนแล้วก็ไฟเสถียรนะครับเพราะว่า หลักการที่ผมบอกหลักการเอ่อกฎของนิวเคลียร์นะที่ผมมาทดสอบทดลองแล้วก็ ไม่ว่าจะการ support แรงดันอย่างต่างๆนี่ครับบ่มีกระเพื่อมนะนิ่งเลยนะ ดูโวลต์ครับนี่ โวลต์อนุกรมชุดละสามแผงไหมนี่ ร้อยสิบสี่โวลต์ก็อยู่ร้อยสิบสี่โวลต์กระแสเนี่ยนิ่งขึ้นแบบนิ่งๆนิบๆเลยนะครับทุกอย่างเลยนะครับ เห็นบ่ อ่าทั้งนี้สีบังต้นไม้แน่อยู่ข้างหน้านี่เห็นบ่ นิ่งเลยนะครับนี่กระแสกระเทยพวกกระแสนี่นะครับนิ่งเลยนะครับเขาเรียกว่า มันจะซอยกัน support แรงดันนะครับมันสิบ่มีการกระชากกระเชกเฮ็ดให้อุปกรณ์เราทนขึ้นนะครับ เนี่ยขึ้นพุ่งไปเก้าแอมป์เลยพี่น้อง
เออเอาเอาเอาคัตเตอร์ออกมาให้ให้ไอ้
เห็นไหมพุ่งเบิ้ง นะครับ
แล้วจะเข้าเอาไว้เลย
เออ อ่ะทีนี้ก็ สอบถามผู้ใดสนใจก็คือเรื่องการเฮ็ดบ้านผมให้เบอร์ท้ายคลิปนะครับเราเฮ็ดทั่วประเทศแต่ว่าไกลหลายเข้าไปสามจังหวัดภาคใต้เราก็จะบ่ไปหรอกเบิ่งเลย <laughs> นะครับอย่างขาบ่ครบอ่าสอบถามที่เบอร์
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หกครับ
ครับช่าง
ช่างพา
ช่างพาสร้างบ้านนะครับเราเฮ็ดระนงระเนงทุกอย่างเดินไฟพร้อมแล้วเดินเองหมดนะครับนะครบวงจรเลยแล้วพี่น้องก็สิบ่ได้ไปเปลืองงบหลายถ้าหลังนี้ถ้าไปจ้างเขานี่สองล้านกว่าบ่อยู่นะครับอ่าคุยกับเพื่อนเอาสอบถามเพื่อนเอานะครับ
พร้อมเข้าอยู่
ความเข้าอยู่เลยจ่าย หางบให้อย่างเดียวนะครับนะ สนใจโทรติดต่อกันเอาอ่ะวันนี้ก็ลำลากันครับ อ่าชุดไฟนะครับใส่กันหนักๆเลยทีเดียว อ่าขอบคุณครับผม